สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวเกาะกันนะคะ เราจะไป4เกาะค่ะ เราจะนั่งเรือหางยาวไปเที่ยวเกาะถ้ำพระนางนะคะ แล้วก็จะมีทะเลแหวกคือเกาะทับ แล้วก็จะเป็นเกาะไก่นะคะ อันนี้เกาะไก่ เราจะไปดำน้ำที่เกาะไก่กันนะคะวันนี้ แล้วก็เกาะสุดท้ายก็คือเกาะปอดะค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ขอให้มีความสุขในการรับชมนะคะ ไปเลย
Morning Good morning
Morning.
ไป วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
Yeah.
ไปเกาะ
ไปเกาะ
เกาะอะไรนะ
เกาะเยอะแยะ
เกาะเยอะแยะ <laughs> ไปเที่ยว4เกาะ วันนี้เราจะนั่งเรือหางยาว ใช่ไหม เรือหางยาวไปเที่ยวเกาะกันนะคะ ไป เรามีนัดตอน9โมง เดี๋ยวเราต้องไปหา อะไร ไปกินด้วย ไปเซเว่นก่อน นะวิวสวยไหม วิวสวยไหม ได้ นู่นกระบี่ Good morning กระบี่ เราใช้ กระบี่ Memory Travel and Tour นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะข้ามไปเกาะกัน ไป4เกาะค่ะเนี่ยข้ามไปเกาะนั่งเรือหางยาวข้ามไป ไปเที่ยวด้วยกันนะคะ เที่ยวด้วยกันนะคะ
ไป snorkel
ไปสโนว์เกิลด้วย ไปดำน้ำด้วย จะได้ดำหรือเปล่า <laughs> ป๊า
All ready to go.
จะไปไหน
<laughs> Don't ask me.
ป๊าจะไปไหน
Yeah, we're going island hopping.
พูดภาษาไทย
Which island we going?
I can't remember. Chicken Island, is it? Can I?
ไม่ใช่เกาะไก่
Yeah. Go down, yeah.
And Riley
Huh?
Not that
Riley อ๋อนางพระนางเหรอ
เกาะ
พระนาง cave
Oh, right, yeah.
and then what another two forgot.
โอเค
I was just standing here while she was looking at it. I
Oh wow.
I'm so slow on this. I'm so slow at moving.
อ่าวนางตอนเช้านะคะ What time now? 9 o'clock ตอนนี้9โมงเช้า โอ้โอ้ ว้าว ทริปเที่ยวเกาะ ตอนนี้เรานั่งรถ จากที่บริษัททัวร์ ไปท่าเรือประมาณ 15 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะนั่งเรือข้ามไปเกาะ เรือหางยาวข้ามไปเกาะกันนะคะ ตอนนี้ชมบรรยากาศระหว่างทาง ของเมืองกระบี่นะคะ
เออ โอเคครับ เดี๋ยวตามกัปตันเรือไปเลยครับ ครับผมครับ
ค่ะ ไปกัปตันเรือ ขอบคุณค่ะ ไปตามกัปตันเรือไป <laughs> พี่
ครับผม
ตอนนี้เราจะเจอทะเลแหวกไหมวันนี้
ไม่น่าเจอนะครับเพราะน้ำขึ้นเร็วมาก
เหรอน้ำขึ้นเหรอตอนนี้น้ำขึ้นเหรอฮะ
ครับผม น้ำขึ้นเร็วมากเลย
โอ้ไม่เจอทะเลแหวกอ๋อ Can't see ทะเลแหวก Can't see ทะเลแหวก today ทะเลแหวก
ถ้าว่าจะเจอต้อง6 โมงเป๊ะๆช่วงนี้
เอาเหรอ <laughs> 6 โมงเย็นเลยเหรอ
ไม่6 โมงเช้า
6 โมงเช้าอ๋อ
ครับผม
ต้องมาเช้าถึงจะเจอ
ต้องมาเช้าจริงๆ
โอ้นี่กรุ๊ปเนาะกรุ๊ปทัวร์
ครับผม
อืม อืม
बानवे कपड़ा।
โอ้ นี่ค่ะท่าเรือหางยาว ถึงแล้ว อันนี้เหรอฮะ
มาเออ
ฮะ
ช้าๆนะครับช้าๆไม่รีบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย Oh my god
อ๋อ
จับ
ครับผมช้าๆเลย พี่จับตรงนี้ได้เลย
จับจับลูก
พี่นั่งฝั่งนู้นก่อนนะครับ
โอเค เดี๋ยวให้กิฟเฮล กิฟไปเอานั่นปะอ้ายกิฟเอา
Oh, this one's gonna be more risky. Bye bye. I'll be careful with that.
เดี๋ยวที่แรกเราจะไปถ้ำพระนางกันก่อนเลยนะครับ
ถ้ำพระนางใช่ไหมคะ
ครับผมต่อด้วยเกาะทับ แล้วก็เล่นน้ำหัวเกาะไก่ แล้วก็เกาะปอดะสุดท้ายแล้วก็จะกลับ
ค่ะค่ะได้
เอ้ยเลยว่า
ป้าเตรียมตัวออกเดินทาง
เอ้ยเลยว่า
เตรียมตัวออกเดินทาง
มาถึงได้ปรือแล้ว เดินเลยว่า
อู้ Let's go. หาดพระนาง โอ้โห บอกสถานที่นี้สวยอันดับที่9ของโลกนะคะ มาชมกัน น้อง <laughs> มังกี้ Not baby hello ว้าว ข้างล่าง น้ำหยดลงมาเนี่ย สวยงาม หืม สวยงามอยู่ สวยมาก โรงแรมโอ้มีโรงแรม
Huh? Pony. Oh, the unicorn.
Yeah, unicorn, yes.
ได้แค่นี้ รีวิวแค่นี้ นี่คือทะเลแหวก ยอด
ที่มีขนมไหมครับ
ฮะ
มีขนมให้ได้
มีขนมไม่ได้ ไม่บอกนะว่ามีปลาด้วย ขนมมีแม่ไม่มีขนม
มีเลยนะ
มีเลเหรอ กินเลได้ไหม
ได้ครับได้
อ๋อได้ได้ได้
ได้
ชู
เอามาละ เรียกว่าว่ากู้เหมือนมันบ้ากู้ล่ะ
ปล่อย เออ ปลา fish
แม่ถ่ายวิดีโอให้หน่อยนะเอากล้องถ่าย
อ่าฮะ โอ้โอเคไหม ว้าว
อันนี้ว่าอะไรนี่ปลาเดียวกันแล้วนะเนี่ย
อุ้ยอันนี้อะไร
ราคาของกัน
ชอบบรรยากาศไหมอ่ะ
Oh,
Oh my god.
yeah, that's sticking up.
อันนี้น้ำมันไม่เข้าเนาะ
ดูท้ายด้วย
Is there one down top?
โอ้เสื้อมันลอยแบบ ว่า
Yeah, go down ฮะ
อ่ะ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 ชิชิชิ I'm flying away now.
ว้าวว้าวว้าวฮัลโหล โอ้โห
I should have got the egg for it.
ไม่ทำไมแบบไปไม่ได้
ว้าว
<laughs> Can I go to the ladder? I just want to do something.
<laughs> Not as good as that one.
ฮะ
Not as good as that one.
Okay, go.
Right, okay.
Coconut. Oh my god.
ว้าวว้าว
โอ้เดี๋ยวมันให้เองนะ
โอ้ปลานีโม ว้าว
You get rid of this smoke.
โอ้
Let's get back up to this.
มองไม่เห็นอ่ะ ชิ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  I kick something.
โอ้น่าโอ้โหสวยมากเลยลูก โอ
I'm gonna have to wait.
้ It's okay.
แป๊บนึงนะ Oh, I'm gonna die. Oh, okay.
เออ บ้านกันได้ <laughs> กลับได้กลับได้
ตรงนี้ดูใสนะ yellow clear นะ
ใช่
The underwater show.
Yeah. It's quite fun. But it's